สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ขอฝากช่องทาง TikTok เมะไหมงะเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสปอยเนื้อหามหาศึกคนชนเทพตอนที่ 67 beelzebub ตัวตนแห่งความตะกละอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้ปกครองของวิญญาณร้าย หรือที่เรียกว่าซาตาน ซาตานเป็นคำที่มีความหมายถึงราชาปีศาจผู้เป็นศัตรูของพระเจ้า ตอนที่ 67 อดีตของเบลเซบับ มีข่าวลือว่า beelzebub ถูกสาปโดยซาตานตั้งแต่แรกเกิด รวมถึงเหล่าเทพที่เกี่ยวข้อง ได้รับการกล่าวขานว่าหัวใจของพวกเขาถูกซาตานฉีกออก และปลิดชีพพวกเขา นอกจากนี้ดูเหมือนว่า beelzebub เองจะรับรู้ถึงคำสาปนี้ และปลีกวิเวกอยู่คนเดียวมาเสมอ beelzebub นั้นมีชีวิตที่น่าเศร้า เขาต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยว ในขณะที่ beelzebub เดินอยู่เนี่ย ก็มีเทวทูตทั้ง3คนตะโกนเรียกชื่อเขา นั่นคือลูซิเฟอร์ azazel และ samael โดย samael เนี่ยคือหนึ่งในเทวทูตของศาสนายูดาย โดย samael แปลว่าพิษของพระเจ้า เป็นเทวทูตที่ประวัติไม่ค่อยแน่ชัดว่ากลายเป็นเทพตกสวรรค์หรือไม่ โดยมีการกล่าวว่า samael นั้นเป็นเทวทูตแห่งความตาย ส่วนลูซิเฟอร์กับ azazel เนี่ยเป็นเทวทูตตกสวรรค์เหมือนกับ beelzebub ลูซิเฟอร์เนี่ยคือหนึ่งใน7บาปอัตตา หรือบาปแห่งความเย่อหยิ่งนั่นแหละ และ azazel เนี่ยก็คือเทวทูตตกสวรรค์ ซึ่งสัญลักษณ์ของเขาคือแพะรับบาป เดี๋ยวผมมาทำประวัติแยกให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน น่าจะเล่าได้สนุกกว่า เทวทูตทั้ง3ได้ตะโกนเรียก beelzebub และลูซิเฟอร์เนี่ยก็บอกว่าเขาได้ยินว่ามีคนที่น่าสนใจในเมืองนี้ แต่ beelzebub ก็เพิกเฉยต่อเทวทูตทั้ง3โดยบอกกลับไปว่านายเคยได้ยินเรื่องคำสาปไหมล่ะ แต่ลูซิเฟอร์เนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ และชวนให้ beelzebub มาร่วมเดินทางกับเขาไปยังเอเดน ส่วนเอเดนคือที่พำนักของอดัมและอีฟ ทางด้านของ beelzebub นั้นไม่อาจเข้าใจได้ ว่าทำไมเหล่าเทพที่น่านับถือพวกนี้ ถึงพยายามที่จะมาตีสนิทกับเขา เพราะเทวทูตทั้ง3นั้นตัดสินคนจากภายในไม่ใช่ภายนอก พวกเขาจึงมองเห็นสิ่งที่ดีในตัวของ beelzebub นั่นเอง beelzebub อาจจะมีความสุขก็ได้นะ หากออกเดินทางไปกับพวกของลูซิเฟอร์ แต่ beelzebub ก็ปฏิเสธไป มันคงจะดีกว่า ถ้าหากว่าไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับพวกเขา เพราะฉันน่ะไม่อยากให้พวกเขาตายยังไงล่ะ อย่างไรก็ตามลูซิเฟอร์เองเนี่ยก็เป็นสมุนของซาตานมาช้านานแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องจริงจังมากหรอก ทางด้านของ azazel และ samael เนี่ยก็พยายามอย่างหนักที่จะ add friend กับ beelzebub ทางด้านของ beelzebub เองก็ทนไม่ไหวจนต้องระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน เขามีประสบการณ์โง่ๆในการขโมยแอปเปิลจากสวนและถูกเจ้าของสวนจับได้และไล่ตามแอปเปิลต้องอร่อยมากแน่ๆด้วยเหตุการณ์เช่นนี้ beelzebub สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระราวกับว่าคำสาปนั้นหมดไปแล้วทางด้านของลูซิเฟอร์และคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนกันลูซิเฟอร์และพรรคพวกเนี่ยเป็นคนคิดบวกที่มองโลกอย่างอ่อนโยนทางด้าน beelzebub เองก็แสดงรอยยิ้มอย่างมีความสุข มันเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานที่จะได้หัวเราะกับลูซิเฟอร์และคนอื่นๆ beelzebub อยากอยู่กับทุกคนตลอดไป การไปเที่ยวในสวนเอเดนครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดในชีวิตของ beelzebub ในวันที่เดียวดายและเจ็บปวด คุณอาจไม่มีอะไรจะต้องเสีย แต่เมื่อคุณมีความสุข คุณจะสานต่อสิ่งนั้นเพื่อปกป้องมัน และไม่ยอมสูญเสียมัน ความคิดของ beelzebub นั้นเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติมาก และเขาก็คิดว่าทุกคนเองคงอยากให้เป็นแบบนั้นเช่นกัน จู่ๆภาพของ beelzebub ก็ตัดไป เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งกลางป่า และพบว่าตัวของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือด และเป็นปริมาณเลือดจำนวนมาก เลือดพวกนี้คือ อะไรกัน beelzebub เกิดความสับสน เขาตะโกนเรียกลูซิเฟอร์และคนอื่นๆ ซึ่งอาจนอนอยู่ข้างๆเขาในป่า แต่เขาไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากใครสักคนเลย จนกระทั่งเขาพบว่าเพื่อนๆของเขาถูกสังหารจนหมด ทั้งหมดถูกสังหารโดยการแทงทะลุหัวใจ beelzebub ใจแตกสลาย เมื่อเขาเห็นว่ามีแมลงวันอยู่ในบาดแผล เพื่อนๆทั้งหมดของเขาต้องมาตายลงเพราะคำสาปของเขาเอง ฉันถูกสาป ความเกลียดชังและความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะแก้แค้นซาตานของ beelzebub ศัตรูที่มองไม่เห็นซึ่งฆ่าชีวิตเพื่อนรักของเขาไปอย่างไร้เหตุผล นี่คือเป้าหมายแรกในชีวิตของ beelzebub หากแกทำให้ฉันไม่มีความสุขและพยายามพรากทุกอย่างไปจากฉัน ฉันจะเอาทุกอย่างไปจากแกด้วย ฉันจะฆ่าแก beelzebub ประกาศกร้าวว่าเขาจะแก้แค้นศัตรูที่มองไม่เห็นของเขา ซาตาน จากนั้น beelzebub ก็เริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับตำนานและตัวตนของซาตาน วิธีทำลายคำสาปเขาหมกมุ่นอยู่กับการค้นคว้าจนสภาพร่างกายของตนเองนั้นเปลี่ยนไป แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เขาเก็บตัวอยู่แต่ในห้องสมุด พยายามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของซาตาน จากวรรณกรรมจำนวนมาก จนกระทั่งไปพบกับวิธีสร้างพญามารหาจุน ซึ่งเขาได้นำปรสิตไปฝังในซีโรฟุกุนั่นเอง และแล้วก็มีเทพธิดาองค์หนึ่งกำลังมา เธอกำลังสืบสวนคดีฆาตกรรมของลูซิเฟอร์และคนอื่นๆ และได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับ beelzebub ซึ่งถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้รอดชีวิต และเป็นผู้กระทำความผิดของเหตุการณ์นั้น เธอมาพบกับ beelzebub เทพธิดาลีลิธผู้แสนสง่างาม ลิลิธคือเพื่อนสมัยเด็กของลูซิเฟอร์ และถูกกล่าวขานว่ามาเพื่อค้นหาว่าใครคือซาตานที่ฆ่าลูซิเฟอร์ และคำสาปแช่งพวกนั้น เธอนั้นมุ่งมั่นเป็นอย่างมากที่จะแก้แค้นซาตาน และถ้าหากว่า beelzebub ถูกสาปแช่งโดยซาตานแล้วล่ะก็ เธอจะคอยดูแล beelzebub และช่วยกันสืบหาความจริงไปด้วยกัน ต่อให้ beelzebub จะปฏิเสธไปมากแค่ไหน ก็ไร้ประโยชน์ beelzebub พยายามปฏิเสธ แต่มันก็ไร้ผล เขายอมรับลีลิธเป็นคู่หูในการแก้แค้น ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าตัวของเขานั้นคล้ายกับลูซิเฟอร์ก็ตาม ซึ่งก็เป็นความจริงที่ตัวของ beelzebub นั้นเป็นคนชอบเร่งรีบคล้ายกับลูซิเฟอร์ แต่เนื่องด้วยเหตุจูงใจและเป้าหมายของ beelzebub กับลีลิธเหมือนกันทุกประการ จึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ร่วมมือกัน ทั้งคู่ค้นคว้าอย่างหมกมุ่น ไม่กินไม่นอน บางครั้งก็ไปเยือนดินแดนอันตรายของยมโลก เพื่อค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับซาตาน ซาตานคือสิ่งที่ทุกคนเกลียดชัง สิ่งที่ทุกคนรู้จัก สิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็น ทั้งคู่ค้นคว้าร่วมกันเป็นเวลานาน จนเกิดสานสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง และดูเหมือนว่า beelzebub นั้น คงจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ในคืนหนึ่ง beelzebub กำลังค้นคว้าเกี่ยวกับวรรณกรรมเพียงลำพัง เขารู้สึกว่ามีลางร้ายอยู่ข้างหลังเขา มีกลิ่นอายของซาตานที่ฉันตามหา beelzebub ถูกดึงดูดเข้าสู่โลกแห่งความฝันที่ซาตานสร้างขึ้น ซาตานผู้พรากชีวิตลูซิเฟอร์ azazel และ samael beelzebub ตะโกนให้ซาตานหยุด แต่ซาตานบอกว่าความรักและความเกลียดชังเป็นเหมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน beelzebub ไม่อาจหนีจากฝันร้ายนั้นได้ ซาตานกล่าวกับเขาว่า สิ่งที่เจ้ารักจะพังพินาศ บทขยี้ลูซิเฟอร์และผู้อื่น และจิบเลือดอันสดชื่นของพวกเขา beelzebub ตื่นจากฝันร้าย หายใจหอบหนักและมีเหงื่อออกจำนวนมาก แต่ลิลิธก็มานั่งและปลอบโยน beelzebub ด้วยการกอดเขา beelzebub สาบานกับลิลิธว่าจะปกป้องเธอจนถึงที่สุด แต่ความเป็นจริงนั้นแสนโหดร้าย beelzebub แทงทะลุหัวใจของลิลิธ flashback ย้อนกลับมา ตัวตนที่แท้จริงของซาตานก็คือ beelzebub ทันทีที่ความรักของเขามีต่อใครสักคนถึงขีดจำกัด beelzebub จะทำลายมัน ความจริงของคำสาปซาตานที่มีต่อ beelzebub คือแรงกระตุ้นการทำลายล้างชีวิต ปีศาจที่เหมือนจะอยู่ลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของ beelzebub ที่เรียกว่าการทำลายล้าง ซึ่งมันเป็นด้านที่ beelzebub ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วฉันจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ได้อย่างไร วาระสุดท้ายลิลิธสั่งเสียกับ beelzebub ว่า เจ้าจะต้องอยู่ตามลำพัง เจ้าห้ามฆ่าตัวตายเด็ดขาด และเจ้าก็รอวันที่ใครสักคนจะมาฆ่าเจ้า และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ beelzebub ทดลองสัตว์ประหลาดมาอย่างมากมาย เพื่อจะหาตัวตนที่สามารถฆ่าชีวิตของเขาได้คำสาปของซาตานคือ เมื่อใดที่ความรักของ beelzebub เต็มเปี่ยมในหัวใจ ตัวตนอีกด้านหนึ่งคือซาตานจะถูกปลุกขึ้นมา และทำลายทุกสิ่งที่เขารักไป ตราบใดที่ beelzebub ยังอยู่ซาตานจะไม่มีวันตาย และเมื่อซาตานยังคงอยู่ มันจะไม่ยอมให้ผู้ใดฆ่า beelzebub ได้เช่นกัน จบตอนที่ 67 เดี๋ยวตอนที่ 68 จะแยกทำอีกคลิปหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดี